5 เงื่อนง่ายๆสำหรับเบ็ดตูดห่วง การมัดเบ็ดตกปลาหรือที่เรียกว่าเงื่อนมัดเบ็ดนั้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ หลายๆ ครั้งที่วัดอัดปลาแล้วปลาหลุดไป เพราะเงื่อนที่ปลายสายหลุดรูดออกจากตาเบ็ดทำให้ต้องเสียโทรฟี่ที่อาจเฝ้าคอยมาทั้งวันทั้งคืน เงื่อนคือการผูกปมด้วยเชือก เอ็นหรือสายชนิดอื่นๆ มีหลายชนิดและประโยชน์แตกต่างกันไป วันนี้ขอนำเสนอเงื่อนง่ายๆ แต่เหนียวแน่นสำหรับมือใหม่ โดยจะแยกเป็นเงื่อนสำหรับเบ็ดตูดห่วงกับตูดแบน ซึ่งเงื่อนมัดเบ็ดนั้นมีมากมายหลายเงื่อน ในคลิปวิดีโอนี้ขอนำเสนอการมัดเงื่อนในตาเบ็ดตูดห่วงก่อนนะครับ มีอะไรบ้างไปชมกัน 1. เงื่อน Clinch เงื่อน Clinch นี้นั้น น่าจะเป็นเงื่อนที่ใช้ตกปลาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะมันผูกง่ายจำง่าย และรับน้ำหนักได้อย่างทนทาน ข้อดีของมันคือ ยิ่งโดนดึงเงื่อนก็ยิ่งรัดแน่น สามารถใช้กับสายเบ็ดได้หลายชนิด เช่นสายเอ็นโมโนฟิลาเมนต์ ฟลูออโรคาร์บอน และสายถักต่างๆ โดยการมัดเงื่อนให้สอดปลายสายเบ็ดเข้าไปในห่วงของตะขอเบ็ด จากนั้นพันปลายสายเบ็ดรอบสายเบ็ดหลัก หมุนขึ้นไปตามสายเมนหลัก 4-6 รอบ เสร็จแล้วสอดปลายสายเบ็ดผ่านห่วงสายเบ็ดที่เราทำขึ้นมาในขั้นตอนแรก ดึงสายเมนหลักให้เงื่อนรูดเข้าหาตูดเบ็ดจนแน่น จากนั้นก็ตัดปลายสายออกไป 2. เงื่อน Orvis เป็นอีกเงื่อนหนึ่งที่ผูกง่ายและแข็งแรงพอๆกับเงื่อน Clinch และได้รับความนิยมจากนักตกปลา อีกทั้งเป็นเงื่อนจากทางบริษัท Orvis ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการตกปลาและล่าสัตว์ในอเมริกา โดยการมัดเงื่อนให้สอดปลายสายเบ็ดเข้าไปในห่วงของตะขอเบ็ด จากนั้นนำปลายสายพันขึ้นไปตามสายเมน ม้วนปลายสายเบ็ดสอดผ่านห่วงแรกที่สร้างขึ้น ลักษณะจะเป็นเลข 8 แล้วสอดปลายสายเบ็ดลอดด้านบนของห่วงที่ 2 แล้วดึงให้มันเลยห่วงออกไปเล็กน้อย จากนั้นก็ค่อยๆดึงสายเมนหลักให้เงื่อนรูดจนแน่น ตัดปลายสายส่วนเกินทิ้งไป 3. เงื่อน Palomar เป็นเงื่อนอีกหนึ่งเงื่อนที่แข็งแรง และใช้งานได้หลากหลาย เงื่อน Palomar นั้นอาจดูผูกยาก แต่พอผูกได้คล่องแล้ว ก็แทบจะเป็นเงื่อนที่สมบูรณ์แบบ และใช้เวลาไม่นานก็ผูกได้คล่อง โดยการมัดเงื่อน ให้ทำสายเบ็ดขนานเป็น2สาย สายละประมาณ 6 นิ้ว และสอดสายเบ็ดทั้งสองผ่านรูตะขอเบ็ดนำปลายสายวกมาผูกเงื่อนธรรมดากับสายเมน แล้วนำปลายสายที่เป็นห่วงคล้องเข้าไปในตาเบ็ด จากนั้นดึงสายหลักให้เงื่อนรูดแน่นติดกับห่วงเบ็ด ตัดปลายสายส่วนเกินทิ้งไป 4. SNELL KNOT UNI เป็นอีกหนึ่งเงื่อนที่มีความแข็งแรงและนิยมใช้กันมาก โดยการมัดเงื่อนให้สอดปลายสายเบ็ดเข้าไปในห่วงของตะขอเบ็ดให้ขนานกับก้านเบ็ด นำปลายสายทำเป็นห่วงขึ้นมา แล้วพันทับสายเมนหลัก ไล่ลงมาจากห่วงเบ็ดประมาณ 5-7 รอบ จากนั้นก็ดึงให้เงื่อนรูดเข้าหากันจนแน่น ตัดปลายสายส่วนเกินทิ้งไป 5. Uni Knot เป็นเงื่อนอเนกประสงค์ผูกง่าย และปลายจะไม่รูดออกจากปมเงื่อน เป็นอีกหนึ่งเงื่อนที่ไว้วางใจได้ โดยการมัดเงื่อนให้สอดปลายสายเบ็ดเข้าไปในห่วงของตะขอเบ็ด ดึงปลายสายขึ้นมาขนานกับสายเมนหลัก โดยปลายสายให้ยาวพอประมาณสัก 6 นิ้ว แล้วนำปลายสายมาวนทับสายเมน เลยมาลอดห่วงของปลายสายที่ทำไว้ ก็จะได้ห่วงใหญ่ขึ้นมา ก็นำปลายสายที่อยู่ในห่วงใหญ่พันวนสายขึ้นไป 5-6 รอบ จากนั้นดึงปลายสายให้เงื่อนรูดแน่นขึ้น ซึ่งเงื่อนจะรูดเลื่อนขึ้นมา แล้วดึงสายเมนหลักให้เงื่อนค่อยๆรูดลงไป จนติดแน่นที่ห่วงเบ็ด ตัดสายส่วนเกินทิ้งไป ครับ เหล่านี้ก็เป็น 5 เงื่อนง่ายๆสำหรับตาเบ็ดตูดห่วง หรือพวกลูกหมุน ห่วงเหยื่อปลอม ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้อีกด้วย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักตกปลามือใหม่หัดมัดตาเบ็ดนะครับ สวัสดีครับ